สวัสดีเด้อจ้า มื้อสิเฮ็ดเมนู ผัดหมูใส่มันฝรั่งเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวใส่อันนี้ลงไปก่อนใส่น้ำมันลงไปจักหน่อยจ้ะ เพราะว่าสิผัดกระเทียมเด้อจ้ะ ผัดกระเทียมกับหอม ผัดกระเทียมกับหอมก่อนเด้อจ้ะเด้อ ให้มันหอมก่อน นี่จ้ะบัดนี้เราก็ใส่หมูลงไปจ้ะ ก็เติม ผักลงไปเลย มันฝรั่งอะจ้ะมันฝรั่งกับแครอท ปรุงใส่พริกไทย ซอสน้ำมันหอย เติมน้ำลงไปน้ำเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็ปิดฝาไว้นะ นี่จ้าง่ายๆจ้ะ ปิดฝา